ลองเซิร์งลองเซิร์งกันสองคนถามว่าเครื่องจะไหวหรือเปล่า
ซื้อก็
เหี้ยเล่นไปเล่นมาเครื่องดับถ้ากูหายไปนี่คือเครื่องดับแน่นอนอ่ะ ไอ้เหี้ยแค่เข้ามาในเกมเครื่องก็ร้อนแล้ววูบเลยอะ เนี่ยมันเลือกได้เว้ย มันมีนิวยอร์ก
This is Dr. Alex Greengold. Can anyone hear me? I am in a house on.
เราไป episode 1เลย เวล3อ่ะ go มันเล่นได้5คนเลยเหรอหรือว่าไม่ใช่อันนี้มันความยากไอ้เหี้ย Easy Normal Hard Insane Exam โอ้โห Exam ก็โดนตบทีเลือดหายว่ะ ไอเข้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วนะ
ใช่ปะ
ไม่รู้หายไปยัง
เอ้ยมึงใช้ไอ้นี่พูดได้ไมค์ลำโพงเอ้ยไม่ใช่ ไมค์โน้ตบุ๊กอะมึงเปิดไมค์โน้ตบุ๊กดิ
ในโน้ต
กูว่าเปิดโน้ต
ไหนมึงลองโคดิ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย เอาไอเข้ามา
สร้างไม่ได้เพื่อน ถึงจะอยู่ในแบบนั้นมันก็สร้างไม่ได้
ใช่เหรอไหนกูลองเข้าดูที่นิวยอร์ก ทำไมวะ
ไอ้มึง ไอ้ไม่ยังไอ้แลนด์
นี่ไง เข้าได้ไหม เนี่ย ready เนี่ยไม่ได้เหรอ play เนี่ยได้ไหม ได้วะได้ดิ ลองดู เฮ้ยทำไมกูเป็นผู้หญิงอะกูไม่เอากูเป็นตัวอื่นไม่ได้เหรอ
เออลอง เฮ้ยเรดดี้นี่ไง
เนี่ยก็กูบอกแล้วมันมี ready เนี่ย เอ้ยมันจะเล่นไม่ได้ได้ไง
เดี๋ยวไม่ไม่ อ๋อ
เดี๋ยวของผู้ชายก่อน
มึงเป็นคนสร้าง
ฮะ
เอาไอ้ไปด้วยดิ
เนี่ยกูโรยไอ้นี่ไอ้มายัง
เดี๋ยวกูเลือกคาร์ดก่อน
เฮ้ย เอา เอ้ย
ทำไมกูเป็นตัวนี้วะ
easy พอ easy พอ น้องเชงนี่เฮ้ยกูเปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย เชงคาเชงไม่ใช่
แป๊บนึง เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้
ฮัลโหล
เออ
นี่ไอ้เออ
มึงได้ยินกูปะ
ได้ยินได้ยินนี่
ได้ยินเลย
เหี้ยเสียงพัดลมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มีใครเข้ามาคนนึงวะ
ใคร
ใช่เหรอมีคนเข้ามาเลยเหรอ
เอ๊ะไอเกมไม่มาเหรอ
กูไม่รู้ว่ากูเล่นตัวผู้หญิงแล้วอ่ะ
เกมไม่รู้ว่าหายไปไหน
มันไม่เข้าเกมมาวะเฮ้ย
เห็นบอกว่ามันจะมาเล่นไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ
มันโหลดคนแรกเลยมั้งโหลดก่อนกูอีกไอ้เหี้ย
ว่าเป็นสายตีแล้วกัน เชิงขา
ทำไมกูเปลี่ยนไม่เห็นได้เลยวะ
นี่ไงเลือกตัวได้
ก็ตรงไหน
มึงเข้าเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วมาเลย
เฮ้ยกูเลือกตัวมึงดิเฮียทำไมกูเลือกตัวไม่ได้อะ อ๋อนี่ไงอ๋อเชงเนี่ยเหรอ
เลือกได้ดิกด ไม่ใช่ Perfect Character
อ๋อ
เป็นไอ้อ้วน
เฮ้ยกูนี่กูชอบตัวนี้ นี่อีอ้วน
เฮ้ยแต่กูลองเล่นออฟไลน์แล้วว่ามันไอเนี้ยมันสุ่มตัวละครให้
เป็นไง อะไรวะ
เฮ้ย
เออ
อันนี้มันเลือกได้มาดิ
เล่นกับเพื่อนน่าจะได้
อันนั้นเล่นกับเพื่อนมันน่าจะเลือกได้แหละแต่มันมีตัวเลือกอยู่แค่ ห้าตัวเอง
แล้วใครคนหนึ่งอะ
ไม่ต้องมีอ่ะสามคนก็พอ
บอท
หรือเปล่า กูเล่น easy ไงกูลองเชิงเฉยๆกูจะดูว่ามันจะแหลกหรือเปล่า
บอท
แต่มึงเข้ามา
กูเล่นมาแล้วซาตาพิมันต้องแรม16อ่ะถึงจะไม่แลกเลย
อืม
แต่เครื่องกูน่าจะนิดๆอ่ะเพราะกูเคยโหลดมาเล่นแล้วไงกูเคยโหลด
เออกูก็เล่นมาแล้วก็ตุกกระตุกแบบว่าเวลาผีมาเยอะกระตุก
ไอ้กระตุกอยู่แต่พอเล่นได้ต้องเสียบไอ้เนี่ยชาร์จแบตอ่ะ
มึงลองเชิญกูมาดิ
นี่ขนาดแบบอัดเกมไปด้วยนะมันยังแบบตอนนั้น ก็ยังพอเล่นได้อยู่ถูๆไถๆมันสายยิงลูกซองว่ะ ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ยเชิญมาดิ
กูอยากเป็นสายตี ตีอะไรวะ อ่าไอ้สัสเข้ามาเลย <laughs> Lady ใครเป็นคนสร้างกูเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวกูขอเป็นตัวก่อน
กดอันเนี้ย IP อะไรเนี่ย เชนเตอร์
เดี๋ยวกูจะเป็นผู้หญิงเอง
เฮ้ยกู
เออ
ชื่ออะไรวะ
เป็นไง
อะไรโกโก้สักอย่างนั่นแหละ
เออ <laughs> อย่าแย่งกันทำไมวะ ไอ้กูต้องกด Lady หรือพวกมึงต้องกดวะ
กูต้องกดเลยดีกันอ่ะ
อ่ะมึงกดดิมึงกดดิ ไอ้บอสกด
อ่ะหมดแล้ว
กดกูกดแล้ว
ไปดิ
อ่ะกูกดแล้ว
ไปดิ
เฮ้ยเนี่ยมันไปแล้วเนี่ย this game will start starting เฮียอะไรเนี่ย start game
เอ้ยมันซุ่มแบบว่ามันซุ่มหายคนหนึ่งวะ
เออว่าใช่
มันสุ่มเหรอ เพย์เลยไปเหรอ
เออไอ้เหี้ยไอ้บอสเวลหนึ่งไอ้บอสเวลหนึ่งไอ้บอสเวลหนึ่ง
ไอ้ที่กูเพิ่งเข้ามาเลย
เฮ้ย เนี่ยเล่นได้เลยบอกวะ
แล้วรออีกคนหนึ่ง
ใช่เหรอทำไมกูโหลดอะไรแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนเกมจะหลุดนะ หรือเปล่า
ไอ้บูมเดี๋ยวเครื่องร้อนเครื่องดับนะ
ไม่รู้มันจะดับ
เดี๋ยวจะเอาฟ้าเป็นเพื่อน
กูไม่รู้มันจะดับตอนไหนถ้ากูหายไปอ่ะคือ
เฮ้ยแต่โฆษณาเป็นของไลเซนนี่ไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
สบาย
อะไรสบายคอมมึงหรือว่ามึง
กู
ไอ้เหี้ยมันขึ้นในนี่ว่ะ Windows Security ว่ะ
โดนแล้วระเบิด
Alert
จอฟ้าแน่เลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เดี๋ยว
อันนี้มึง stream อยู่ปะ
อยู่ ไอ้นี่กูอัดคลิป อยู่
อ๋ออัดอยู่ใช่ปะ
มาเออกูจะลองดูว่ามัน ยังไงมันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันแรงหรือเปล่า
ปุ๊บ
เอ้ย
มันช้าจังวะ
เออเครื่องกูไม่โหลดเกมวะโอ้โหลดแล้ว
อ้าว
แล้วโหลดแต่ว่ามันรออะไรก็ไม่รู้
เออ สคริปต์เพื่อน
อุ้ย
ไอ้สัสดิ
อุ้ย
โอ้ย
เอ้าเหี้ยกูเข้าเกมได้ไหมเนี่ย
ไอ้ผมหลุด
ใช่เหรอ
เฮ้ยใครชื่ออเนนต้าวะไอ้หัวเขียวอ่ะ อ้าวกูหัวหน้าทีมเหรอ
ไปเลยข้างเลยรู้
น่ะ ฝัดต้องให้กูลุยเฮีย เดี๋ยวเจอกันสเตล อันแน่อันแน่
หลุดปะนี่
อุ้ย
ไม่ใช่ว่าหลุดปะนี่เล่นได้ปะนี่
ไอ้เหี้ยแรกแรก
โหเข้าไม่ได้เลยว่ะ disconnect เหี้ยอะไรเนี่ยรัวเลย
โถอันว่ะ
<laughs> แป๊บนึง